NewbLifestyle ในวันนี้เราจะมารีวิว Wanbo T2Max โปรเจคเตอร์คุณภาพดีในราคาสบายกระเป๋า เปลี่ยนห้องนอนให้กลายเป็นโรงหนังส่วนตัว สวัสดีอย่างเป็นทางการทุกคน NewbLifestyle วันนี้ขอบอกว่าตื่นเต้นมาก ๆ เพราะว่าเป็นตอนแรกของ NewbLifestyle รูปแบบใหม่ที่เราเนี่ยจะมารีวิวพวก GADGET ต่าง ๆ ที่เกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตประจำวัน เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนคอนโดให้กลายเป็นสมาร์ทโฮมกัน โดยวันนี้เนี่ยเราจะเริ่มจากการรีวิวเจ้าโปรเจคเตอร์ตัวนี้เลย โปรเจคเตอร์ตัวนี้เนี่ยคือ Wanbo T2Max และตอนต่อๆไปเนี่ยเราก็จะทำการรีวิวอุปกรณ์ที่เป็นอุปกรณ์ประกอบก็คือ Mi Stick และก็ Mi Smart Speaker ด้วย และตอนสุดท้ายเนี่ยเราจะเอาอุปกรณ์ทั้ง สาม ตัวนี้มา Connect ใช้งานร่วมกัน และทำให้ห้องของเราเนี่ยกลายเป็นโรงหนังอย่างแท้จริงเลย โอเคทุกคนเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาเริ่มรีวิวเจ้า Wanbo T2Max เลยดีกว่า เจ้า Wanbo T2Max เนี่ยชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็น T2Max เนอะฉะนั้นเนี่ยนี่เป็นโปรเจคเตอร์รุ่นท็อปสุดของเขาเลย ราคาเนี่ยที่เราได้มาคือ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทจาก เจ ดี Central ความจุของตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ สิบหก กิกะไบต์ น้ำหนัก เก้าร้อย กรัม ซึ่งต้องบอกก่อนว่าราคาเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปแล้วแต่ซัพพลายเออร์แล้วก็โปรโมชั่นณตอนนั้นนะทุกคน อ่ะ มาเริ่มกันดีกว่า เดี๋ยวเริ่มจากกล่องเลย เพราะว่ากล่องของเขาเนี่ยก็จะมีอ่ะ point สำคัญสำคัญของตัว Product เนี่ยเป็นข้อมูลมาให้บนกล่องด้วย ก็จะมีตั้งแต่ในเรื่องของ เอช ดี Input ก็คือตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะเสียบพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ได้ แล้วก็มีในเรื่องของ speaker ก็คือมีลำโพงในตัว มีสัญลักษณ์ Fully Scale Light Engine อันนี้จะเกี่ยวกับตัวลูกแก้วโปรเจคเตอร์ของเขาเนาะ แล้วก็มี Electronic Keystone Correction ซึ่งไฮไลท์เนี่ยคือตรงนี้แหละทุกคน เพราะว่าโปรเจคเตอร์ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยู่ในคอนโด หรือว่าห้องที่มีพื้นที่จำกัดหน่อยเนี่ยแล้วเราไม่สามารถหรือว่าไม่อยากจะเจาะผนังเจาะโปรเจคเตอร์เนี่ยแขวนไว้ตรงหัวเตียงเนี่ยเราสามารถที่จะวางเขาเฉียงหน่อยได้ วางบนโต๊ะหัวเตียงได้ วางบนชั้นวางของที่มันไม่ต้องแบบไม่ต้องให้มันตรงกับปลายเตียงเป๊ะๆอ่ะเขาก็สามารถที่จะปรับองศาของจอที่ฉายเนี่ยให้มันตรงแล้วก็ใช้งานได้เหมือนกับการแขวนไว้บนหัวเตียงเลย ทีนี้ทุกคนมาดูตัวเครื่องจริงกัน ตัวเครื่องจริงเนี่ยนอกจากขนาดจะกระทัดรัดมากแล้วเนี่ยก็ยังมีหน้าตาที่ค่อนข้างน่ารักด้วยเหมือนหุ่นยนต์ตัวเล็กๆเลยเนาะ ตัวเครื่องจริงเนี่ยน้ำหนักอย่างที่บอกว่าหนักแค่ เก้าร้อย กรัมเท่านั้น ฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะอยากจะเคลื่อนย้ายไปไหนอยากจะเปลี่ยนที่วางเปลี่ยนที่ฉายเนี่ยก็สามารถทำได้อย่างสะดวกเลย รอบตัวเครื่องเนี่ยด้านหน้าก็จะเป็นดีไซน์เรียบๆเลย หลักๆแล้วเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่สำหรับเลนส์โปรเจคเตอร์นั่นแหละ ซึ่งเจ้าเลนส์โปรเจคเตอร์เนี่ยทางบริษัทผู้ผลิตเขาเคลมว่าสามารถใช้งานได้นานถึง สองหมื่น ชั่วโมงเลย ส่วนด้านข้างทั้งสองข้างซ้ายและก็ขวาเนี่ยจะเป็นลำโพงของตัวเครื่องทั้งสองด้านเลย ทีนี้ด้านบนของตัวเครื่องทุกคนจะเป็นปุ่ม power ของเครื่องพร้อมกับตัวอนาล็อกที่มันหมุนได้เนาะสำหรับปรับโฟกัสเลนส์โปรเจคเตอร์นั่นเอง ต่อมาทางด้านหลังนั้นก็จะมีพอร์ตต่างๆมาให้ด้วย เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างก็นี่เลยมีพอร์ตของปลั๊กไฟสำหรับตัว power supply ของตัวเครื่องเนาะ แล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี ช่องเสียบสาย เอช ดี เอ็ม ไอ อันนี้เนี่ยสามารถใช้ต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์อื่นๆได้เลย แน่นอนว่า Mi Stick เนี่ยก็สามารถต่อเข้าตรงบริเวณนี้ได้เหมือนกัน และสุดท้ายก็คือช่องเสียบหูฟังขนาด สามจุดห้า มิลทุกคน ทีนี้ด้านล่างด้านล่างของตัวเครื่องเนี่ยก็จะเป็นพื้นเรียบๆเลย แล้วก็มีรูเกลียวรองรับการประกอบเข้ากับขาตั้งกล้องมาให้ด้วย ทีนี้ต่อไปเดี๋ยวเรามารีวิวเกี่ยวกับการใช้งานกันทุกคน คือตัวเครื่องเนี่ย จริงอยู่ที่ว่าเราสามารถที่จะต่อพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ หรือว่าเสียบกับอุปกรณ์อื่นได้เพื่อใช้ตัวเครื่องเนี่ยเป็นเพียงการแสดงผลเฉยๆก็ได้ แต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยด้านในเนี่ยเขาก็มีตัวซอฟต์แวร์สำหรับการใช้งานเปล่าๆมาให้ด้วยอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันว่าเป็นยังไง ซึ่งวิธีการใช้งานเนี่ยก็ง่ายมากแค่เสียบปลั๊กแล้วก็กดปุ่ม power ด้านบนค้างไว้ รอสักครู่นึงเนี่ยตัวเครื่องก็จะเปิดขึ้นมา ทีนี้ก่อนจะไปดูเรื่องของซอฟต์แวร์ด้านในอ่ะทุกคนอยากให้ดูเรื่องของความเข้มของสีโปรเจคเตอร์ก่อน อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าในกล้องจะมองเห็นไหมแต่นี่คือแสงแบบเปิดไฟเต็มห้อง คือเปิดไฟแบบใช้ชีวิตปกติเลย ถามว่าชัดไหมมันชัดเลยแหละ เป็นระดับที่ดูรู้เรื่องเลย ส่วนถัดไปเนี่ยเป็นระดับที่เราเปิดไฟสลัว เปิดโคมไฟหัวเตียงอะไรอย่างงี้อ่ะลองดู พอเราดูระดับแรกแล้วมาเปรียบเทียบกับระดับที่สองเนี่ยก็จะเห็นว่าเออ มันยิ่งชัดขึ้นไปอีกเนาะคือชัดในระดับที่สามารถดูหนังดูซีรีส์ได้สนุกเลยแหละ และแน่นอนว่าสุดท้ายเมื่อเราปิดไฟทั้งหมดในห้องให้มืดสนิทเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าเฮ้ยมันชัดมากๆชัดขึ้น ในระดับที่ดูหนังดูซีรีส์ได้ในระดับที่ใกล้เคียงกับจอโทรทัศน์มากขึ้นไปอีก ซึ่ง First Impression โดยส่วนตัวของเบนนะทุกคนถามว่ามันชัดไหมคือค่อนข้างว้าวนะ ความชัดของเจ้า Wanbo T ทู Max เนี่ยเขาบอกว่าชัดได้สูงสุดที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี ก็คือ เอช ดี นั่นแหละทุกคน ฉะนั้นเนี่ยเรื่องความชัดความเข้มเนี่ยหายห่วงนะ ใช้งานได้สบายมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวต่อไปเราไปเริ่มดูซอฟต์แวร์และก็ระบบภายในเครื่องกัน ซึ่งการติดตั้งหรือว่าวางตัวเครื่องทุกคนแนะนำนิดนึงว่าให้วางตัวเครื่องเนี่ยห่างจากผนังที่เราจะใช้ฉายภาพเข้าไปเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สาม เมตร จะเป็นระยะที่ตัวเครื่องเนี่ยจะฉายภาพได้คุณภาพดีที่สุดเนาะอ่ะทีนี้ไปดูกันว่าด้านในเป็นยังไง เมื่อเราเปิดตัวเครื่องที่ปุ่มด้านบนเนี่ยหน้าตาของจอโฮมเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลย ทีนี้ทุกคนก่อนจะไปเริ่มใช้งานเนี่ยเราจะต้องไปตั้งค่าตัวเครื่องก่อน การตั้งค่าเนี่ยก็ไปที่เมนูที่สามเลย และก็กดเลือกลงมาตรง language เนาะเราจะต้องทำการตั้งค่าภาษาก่อนอ่ะเราก็เลือกเป็นภาษาไทยได้เลยทีนี้เราก็จะใช้เครื่องได้ง่ายขึ้น และทีนี้ทุกคนในกรณีที่เราไม่ได้ตั้งโปรเจคเตอร์เนี่ยตรงกับผนังหรือว่าตั้งบนเอียงๆตั้งบนหัวเตียงตั้งบนชั้นวางของข้างเตียงอะไรอย่างเงี้ยเราต้องทำการตั้งค่าตัวฉายโปรเจคเตอร์ให้มันตรงก่อนโดยการเข้าไปที่ตัว projection ทีนี้เบนจะทำให้ทุกคนเห็นก่อนว่าเครื่องที่เบนตั้งเนี่ยมันก็ตั้งแบบไม่ได้ตรงกับตัวผนังเหมือนกันเนาะ โดยเบนจะกดที่ Wall Zoom ซึ่งคำสั่ง Wall Zoom เนี่ยเป็นการเลือกขนาดของตัวจอโปรเจคเตอร์ทุกคน เราจะสามารถเลือกได้ตั้งแต่ สี่สิบ นิ้วถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นิ้วเลย คือถ้าเกิดเป็นกดตรงเนี้ยอ่ะ ทุกคนจะเห็นเลยว่าตัวจอของเบนเนี่ยมันไม่ได้ตั้งตรงกับผนังเนาะแต่ว่าอ่ะเดี๋ยวจะปรับให้ดูอันนี้คือปรับความกว้างก่อนให้ดูก่อนว่าอ่ะมันสามารถกว้างได้แค่ไหนแล้วก็เล็กลงมาได้แค่ไหนก็สามารถเลือกได้ผ่านทางเมนู World Zoom ตรงนี้เลยทีนี้กลับมาหน้าจอมันก็จะเบี้ยวแล้วเพราะว่าเบนกดเข้าไปตั้งค่าขนาดของมันเนาะทีนี้เรากลับมาเลื่อนลงมาที่บริเวณเมนูที่ชื่อว่า four points อันนี้อ่ะกดเข้าไป เมนูนี้จะเป็นเมนูที่ตอบโจทย์มากๆสำหรับใครที่ไม่สามารถติดตั้งตัวโปรเจคเตอร์ตรงกับผนังได้เนี่ยเราสามารถที่จะดึงลงหรือว่าปรับซ้ายขวาได้เนี่ยทั้งสี่มุมของตัวจอเลยอ่ะอันนี้กำลังปรับมุมซ้ายบนอยู่เนาะ อ่ะและถ้าเกิดว่าเรากดตรงปุ่ม home ของรีโมทเนี่ยมันก็จะเปลี่ยน ฝั่งของการปรับเป็นฝั่งตรงข้ามกันอ่ะฝั่งนี้ก็จะยืดขึ้น เราสามารถทำอย่างนี้ได้ทุกฝั่งเลยเพื่อให้จอโปรเจคเตอร์ของเราเนี่ยมันฉายได้ตรงกับผนังแม้ว่าเครื่องของเราเนี่ยจะติดตั้งไว้บริเวณด้านข้างหรือว่าด้านใดก็แล้วแต่แต่ต้องบอกข้อจำกัดของมันเล็กน้อยทุกคนว่าถ้าเกิดว่าเราตั้งค่าแบบนี้แล้วเนี่ย มันจะมีจอด้านใดด้านหนึ่งที่อาจจะมัวลงมาเล็กน้อยแต่ว่าเราก็สามารถที่จะปรับโฟกัสจากบริเวณ ด้านบนเครื่องได้เพื่อให้หน้าจอเนี่ยมันชัดในระดับที่เราสามารถรับได้เนาะอ่ะทีนี้เมื่อมันเริ่มจะตรงแล้วเราก็กดออก อ่ะก็จะกลับมาที่เมนูเหมือนเดิมทีนี้เมื่อเราตั้งค่าในเรื่องของภาษาและก็หน้าจอเรียบร้อยแล้วเนี่ยอย่าลืมไปตั้งค่าในเรื่องของตัว Wi-Fi ด้วยเพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยจะต้องใช้งาน Wi-Fi เหมือนกันเนาะอันนี้ก็ต่อ Wi-Fi ไว้เรียบร้อยแล้วทุกคนแล้วก็อีกเรื่องนึงที่ต้องตั้งค่าเลยก็คือเรื่องของเวลาเวลาและก็วันที่เนี่ยจะอยู่ในเมนูตรงกลางคือแอปพลิเคชันเนาะแล้วก็จะมีการตั้งค่าเนี่ยมาให้ด้วยอยู่ในเมนูนี้แหละตำแหน่งอาจจะแตกต่างกันแต่ละเครื่องแต่ว่าอยู่ในหน้าของแอปอ่ะก็กดเข้าไปเราก็จะสามารถทำการตั้งค่าได้ทุกอย่างภายในเครื่องเลยไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันเอ่ยคือมันจะเหมือนกับหน้าจอของมือถือ Android ทุกคนก็เข้าไปตั้งค่าบริเวณตรงนี้ได้วันที่เวลา Wi-Fi Bluetooth อะไรตั้งค่าได้หมดทุกอย่างเลยในเมนูตั้งค่าตรงนี้เนาะทีนี้ทุกคนกลับมาดูที่เมนูหน้า home กันบ้างเมนูหน้า home เนี่ยถือเป็นเมนูเรียกว่าเมนูไฮไลท์ของเขาแล้วกันทีนี้สิ่งที่เราจะเห็นในเมนูหน้า home เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับไฮไลท์หลักๆของซอฟต์แวร์ในตัวแต่ว่าส่วนที่อยากจะรีวิวให้ทุกคนได้ดูในวันนี้เนี่ยคือส่วนของซอสหรือว่าตัวพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ที่บอกว่าสามารถที่จะต่อบริเวณหลังเครื่องได้เนาะถ้าเกิดว่าเราต่อตัว Mi Stick หรือว่าตัวพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ของอุปกรณ์อื่นๆเนี่ยเพื่อจะให้มันฉายออกมาในโปรเจคเตอร์เนี่ยก็สามารถที่จะต่อหลังเครื่องแล้วก็กดที่เมนูซอสนี้ได้เลยอ่ะโอเคเมื่อกี้แอบแวบไปต่อพอร์ตตัว เอช ดี เอ็ม ไอ ของโน้ตบุ๊กมาให้แล้วอ่ะเราก็กดเลือกไปที่เมนูซอสเลยทุกคนอ่ะก็จะขึ้นให้เลือกเราก็เลือกไปที่ เอช ดี เอ็ม ไอ เนาะ อ่ะทีนี้รอสักครู่หนึ่ง หน้าจอที่โปรเจคเตอร์ฉายเนี่ยก็จะเป็นหน้าจอเดียวกับที่โน้ตบุ๊กฉายเลยฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากจะต่อพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ของคอมพิวเตอร์หรือว่าตัวอุปกรณ์เสริมอื่นๆอย่าง Mi Stick หรือว่าอย่างอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็สามารถต่อได้แล้วก็เลือกที่เมนูซอสก็จะแสดงผลตามพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ เลย ชัดเป๊ะ รีวิวของอะไรนะ อ่ะ ต่อไปทุกคนถัดจากส่วนของเมนูซอสในหน้า Home เนี่ย เราไปดูในส่วนของแอปพลิเคชันกันบ้าง แอปพลิเคชันเนี่ยจะขอบอกตามตรงว่าจะค่อนข้างซับซ้อนนิดนึง เมื่อเราเข้ามาที่หน้าของแอปพลิเคชันเนี่ยแรกเริ่มของตัวเครื่องเลย ก็จะมีหน้าตาแบบนี้เลย เรียกได้ว่ามีทั้งแอปที่คุ้นหน้าคุ้นตา และก็แอปจีนต่างๆ ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน แต่จะเห็นได้ว่าเขาจะมีตัวแอปพลิเคชัน หรือว่าโปรแกรมสำหรับดูหนัง และก็เล่นไฟล์สื่อเนี่ยมาให้เกือบจะค่อนข้างครบแล้ว ก็จะมีตัว Netflix โดยหลักๆเลย แล้วก็จะมีตัว วี แอล ซี ตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นโปรแกรมเล่นไฟล์สื่อไฟล์ เอ็ม พี โฟร์ ไฟล์หนังต่างๆ ที่เสียบผ่านทางพอร์ต ยู เอส บี ด้านหลังเครื่องได้เช่นเดียวกัน ก็ถ้าเกิดเสียบปุ๊บก็จะเล่นผ่านไฟล์นี้ได้เลยเหมือนกันเนาะ และนอกจากนี้เนี่ยก็จะมีตัว เอ็ม เอ็กซ์ Player ก็จะเป็นตัวโปรแกรมที่ใช้เล่นไฟล์เหมือนกัน แต่ว่าเขาก็จะมีอีกแอปพลิเคชันหนึ่งที่สามารถดูหนังได้ก็คือตัวแอปพลิเคชันเนี้ย วี ที วี เขาก็จะแถมมาให้ด้วย และก็ยังมีเบราว์เซอร์ทุกคน ซึ่งตัวเบราว์เซอร์เนี่ยก็สามารถเข้าไปใช้งานเว็บต่างๆ ได้เหมือนกันกับในมือถือ Android เลย และอีกหนึ่งการเชื่อมต่อของตัว Wanbo T2Max ทุกคนก็คือการ cast กับหน้าจอโทรศัพท์มือถือ หรือว่าที่เราเรียกกันว่าการสะท้อนภาพกับมือถือนั่นเอง เราไปที่แอปพลิเคชัน Happy Cast เราก็กดเข้าไป และก็ไปกดตัวโปรแกรมที่ใช้สะท้อนหน้าจอของมือถือเรารอเอาไว้ มันก็จะขึ้นในมือถือมาว่า Happy Cast เนาะ เราก็กดให้มันเชื่อมต่อกัน จากนั้นก็รอสักพักหนึ่งให้เขา connect กันก่อน อ่ะ พอ connect กันเสร็จปุ๊บนี่ก็จะขึ้นเป็นหน้าจอมือถือของเราผ่านจากตัวโปรเจคเตอร์เลย ก็จะมีหน้าจอที่หน้าตาเหมือนกันทุกประการ และถ้าเกิดใครถามว่าเนี่ยเราสามารถที่จะเอียงหน้าจอได้ไหม ก็อ่ะดูเลย เอียงได้ แล้วก็จะเป็นการเอียงแบบหน้าจอแบบเต็มด้วย อ่ะ ก็จะสามารถใช้งานได้ทุกคนสำหรับการ cast หรือว่าการสะท้อนหน้าจอมือถือนั่นเอง และต่อไปทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าตัว Wanbo T2Max เนี่ยสามารถที่จะเล่นหนังใน Netflix คุณภาพของทั้งภาพและก็เสียงเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง อ่ะ เดี๋ยวไปดูกัน
Time of great prosperity and technological advancement. We had unlocked the secret of unlimited energy at a time when the rest of the world still thought the Earth was flat. But we became too ambitious, too hungry for power.
เป็นยังไงบ้างทุกคนสำหรับการดูหนังผ่านเจ้าตัว Wanbo T2Max นี้ ส่วนตัวเบนนะคิดว่าคุณภาพของการฉายหนังหรือว่าซีรีส์เนี่ยความคมชัดหรือว่าความเข้มของตัวโปรเจคเตอร์เนี่ยอยู่ในระดับที่น่าพอใจเลย คือชัดแล้วก็ดูหนังได้แบบอย่างสนุกเลยแหละ แต่ว่าในเรื่องของเสียงเนี่ยถ้าเกิดอยากจะเพิ่มอรรถรสในการดูหนังให้มันสนุกยิ่งขึ้นเนี่ยอาจจะต้องทำการเชื่อมต่อบลูทูธกับลำโพง หรือว่าเชื่อมต่อบลูทูธกับหูฟังที่คุณภาพดีหน่อย ก็จะทำให้การดูหนังการเปลี่ยนห้องเป็นโรงหนังส่วนตัวเนี่ย perfect ขึ้นมากเลยทีเดียว และมันก็ยังมีข้อจำกัดเล็กน้อยในการดู Netflix ผ่านทางซอฟต์แวร์ของตัวเครื่องเนี่ยมันจะมีจังหวะหน่วงบ้าง แต่ว่า เท่าที่ดูด้วยสายตาเนี่ยไม่ถึง หนึ่ง วิเลยทุกคน ซึ่งถ้าใครที่ซีเรียสเรื่องความหน่วงของมันเนี่ยอาจจะต้องต่ออุปกรณ์เสริมอย่างเช่น Mi Stick และก็ใครที่ซีเรียสเรื่องเสียงเนี่ยอาจจะต้องต่อกับลำโพงอย่าง Mi Smart Speaker ด้วย ซึ่งทั้ง สอง ตัวเนี่ยทั้ง Mi Stick และก็ Mi Smart Speaker เนี่ยเราจะมารีวิวในคลิปต่อๆไป และสุดท้ายอย่างที่บอกเนาะว่าเราจะเอาทั้ง สาม ตัวก็คือตัว Wanbo T ทู Max แล้วก็ตัว Mi Stick และก็ Mi Smart Speaker เนี่ยมารวมกันแล้วก็ทำให้ห้องเนี่ยเป็นโรงหนังส่วนตัวอย่างแท้จริงกันอ่ะ ทีนี้ก่อนจะปิดคลิปเนี่ยเรามาพูดในเรื่องของข้อดีและข้อจำกัดของตัว Wanbo T ทู Max กันสักเล็กน้อยดีกว่า อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวเนาะมาแชร์กัน มาเริ่มกันที่ข้อดีก่อนเลยทุกคน โดยส่วนตัวแล้วคิดว่าเนี่ยราคาค่อนข้างน่ารัก สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มีโปรมีโค้ดลดก็อาจจะถูกกว่านี้ด้วย และก็ขนาดเนี่ยกระทัดรัดมาก น้ำหนักเนี่ยแค่ เก้าร้อย กรัมเท่านั้น สามารถวางเพื่อใช้งานในห้องที่มีพื้นที่จำกัด โดยไม่ต้องเจาะหรือแขวนได้ เพราะว่าตัวซอฟต์แวร์ของเขาเนี่ยสามารถที่จะปรับมุมหน้าจอทั้ง สี่ มุมให้มันตรงได้เนาะ และอีกอย่างก็คือรองรับการเชื่อมต่อหลากหลายรูปแบบเลย และสุดท้ายการแสดงผลภาพที่ได้เนี่ยก็คมชัดระดับ เอช ดี หรือว่า หนึ่งพันแปดสิบ พี เลยทีเดียว ส่วนข้อจำกัดเนี่ยก็คือซอฟต์แวร์ด้านในเนี่ยมาจากจีน ฉะนั้นการโหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมเนี่ยก็จะค่อนข้างยุ่งยากนิดนึง มีจังหวะหน่วงบ้าง แต่ว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ และก็เรื่องของเสียงทุกคนอาจจะไม่ได้คุณภาพดีเมื่อเทียบกับความยิ่งใหญ่ของจอภาพเนาะ อาจจะต้องมีการหาลำโพงเสริมหรือว่าต่อหูฟังเพื่อเพิ่มอรรถรสในการดูนั่นเองจ้า อ่ะโอเคทุกคนเป็นไงบ้างสำหรับการรีวิว Wanbo T ทู Max โปรเจคเตอร์จิ๋วแจ๋วตัวนี้ ถ้าเกิดใครชอบเนี่ยแล้วก็อยากจะให้เรารีวิว GADGET ตัวไหนเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้เลย และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับ CondoNewb ด้วย เพราะว่าในอนาคตเนี่ยเราจะมีการรีวิว GADGET แบบนี้เนี่ยต่อมาเรื่อยๆเลย Product เนี่ยก็จะเป็น Product ที่เกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิต เกี่ยวข้องกับการทำบ้านเป็นสมาร์ทโฮมต่างๆอย่างที่บอกตอนแรกเนาะก็รอติดตามในช่องกันได้เลย แต่ว่าวันนี้เนี่ยต้องลาไปก่อนใน อี พี หน้า NewbLifestyle จะมารีวิว GADGET อะไรนั้นก็รอติดตามได้เลยจ้า